วันนี้จะพูดถึงด้านทิพยุคุยานก่อนถ้าเราได้ทิพยุคุยานแล้วแล้วก็ได้จุตูปปาติยานเจโตบริยานปุเพนิวาสานุสติยานอตีตัมสียานอนาคตาังอนาคตังสียานปัจจุปนังยศสยานยถานกามุตายานหมายความว่าเห็นผีเห็นเทวดาได้ รู้สัตว์ที่ตายแล้วไปเกิดที่ไหนคนและสัตว์ที่เกิดมาแล้วนี่มาจากไหนรู้ว่าระนาจิตของตนรู้ว่าระนาจิตของบุคคลอื่นสามารถระลึกชาติได้รู้เหตุการณ์ในอดีตของคนและสัตว์รู้เหตุการณ์ในอนาคตของคนและสัตว์ทวัตถุรู้ว่าปัจจุบันนี้ใครทำอะไร,รยอยู่ใครดีใครชั่วรู้กฎของกรรมว่าคนที่ดีที่ชั่วนี่ มีความสุขความทุกข์เพราะกรรมอะไรเป็นปัจจัยนี่ถ้าเราได้ทิพย์คุยานอย่างเดียวเราได้ยานแปดอย่างนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นยานอันเดียวกันสุดแล้วแต่เราจะใช้ใสำหรับกำลังใจในการได้าการปฏิบัตินี่เขาทำกันยังไงวิธีฝึกทิพย์ประยุยานนี่มีหลายแบบ แบบตามปกติเขาใช้กับสิงกันที่พระพุทธเจา้าทรงตรัสแล้วก็มีแบบลัดอีกแบบหนึ่งคือแบบลัดนี่มีมีเยอะแต่ว่าผมจะพูดแต่เพียงแบบเดียวนี่ว่ากันแค่ที่ประยุคุยานกันก่อนนะแล้วก็ใช้กําลังใจไม่กันได้ว่าท่านจะฝึกมโนวิธิก็ต้องใช้กําลังใจแบบนี้ไม่กัน คือกําลังใจที่ทรงสมาธินะั้มันเท่ากันสุดแล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะปฏิบัติทางไหนเท่านั้นไม่ใช่สุขาวิปัสสโกก็ทำเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ,แยะอย่างนี้ไม่ใช่สุขาวิปัสสโกแล้วเป็นทุกขาวิปัสสโกกว่าจะได้ไม่ก็แสนลำบากกำลังใจในะใช่เสมอกันสุดแล้วว่าจะเลือกผลเท่านั้น หมือนกับงานที่เราทำอยากจะสร้างบ้านสร้างเรือนอยากจะสร้างตึกอยากจะสร้างถนนอยากจะปั้นหมอ้ออยากจะปั้นตุม่มอยากจะปั้นน้ําให้เป็นตัวมันต้องใช้กําลังเท่ากันมีความขยันมันเพียรเท่ากันชั้นทะมีความพอใจเท่ากันวิริยะมีความเพียรเท่ากันจิตตะเอาจิตใจจดจ่อเหมือนกันวิมัมงสาใช้ปัญญาพิจารณาเหมือนกัน นี่มาว่ากันถึงทิพยคุยานทิพยคุยานนี่ผมฝึกมาในด้านลัดแต่ผมฝึกจริงๆนะผมฝึกมันหมดนะวไม่ว่าอีท่าไหนฟัดหมดก็มาฐานสี่สิบท่านถามผมทีกองไหนที่ผมไม่ได้ไม่เมียรล้มมหาสิทธิปฏิประานสูตรจุดไหนที่ผมไม่ได้ไม่มี ผมทำยังไงกัผมทำบ้าๆบ่ๆอย่างที่ผมอธิบายให้ท่านฟังนี่แหละผมไม่ยอมปล่อยเวลาแม้แต่หนึ่งวินาทีของจิตให้มันว่างจากคำภาวนาและพิจรารณาทำงานเอางานเป็นกรรมฐานเดินเอาเดินเป็นกรรมฐานนั่งเอานั่งเป็นกรรมฐานนอนเอานอนเป็นกรรมฐานดูหนังดูภาพยนตร์ หรือว่าดูมหรสพต่างๆผมเอามหรสพเป็นกรรมฐานฟังเสียงคนพูดฟังเสียงคนร้องเพลงฟังเสียงดนตรีผมเอาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นกรรมฐานเห็นพืชผักเห็นต้นไม้เห็นอาคารบ้านเรือนโรงเห็นอะไรทั้งหมดผมเอาเป็นกรรมฐานหมดเอาเป็นกรรมฐานยังไงตั้งใจฟังเสียงเป็นสมาธิเป็นสมถาน ใช้จิตพิจารณาว่าคนก็ดีใส่ก,ก็ดีไอ้ิแสดงมงระดกันอยู่และภาพที่มันเห็นนี่หรือว่าถูธ่าต่างๆมันเป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยงอย่างพวกนักแสดงมาเวลาออกมาข้างนอกแต่งตัวโกเป็นเจ้าเป็นนายคนหนึ่งเป็นขี้ขา่าถ้าทางหมอบราบขาบแกวกลัวกันเลอะเกินออกคำสั่งอะไรปฏิบัติตามกัน ตอกแปลเข้าไปในโรงดีไม่ดีในะไอ้ตัวนายเนี่ยเป็นลูกไล่ของตัวกิขานี่มันเที่ยงที่ไหนมันไม่เที่ยงเนี่ยเขาต้องใช้ใจอย่างนี้ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงว่าเราจะเดินสายทิพยกุยานค่อยๆว่าไปทีละขัน้นถามว่าท่านจะฝึกมโนมิทีาเลยนอนภาวนานั่งภาวนาเดินภาวนาไปเลยนมามบัตถาว่าไปเลย อย่าให้เวลามันว่างอย่าให้จิตมันว่างจะได้เลิกกันสักทีความเห็นผิดไอ้การรู้ผิดไอ้การเข้าใจผิดนั้นเลิกกันสักทีถ้าได้มนโนยธิธิเขาแก้อารมณ์กันข้างบนน้นเขาขึ้นไปเที่ยวกันบนสวรรค์เที่ยวกันบนพรหมเที่ยวกันบนนิพพานถ้าจิตเข้าถึงแล้วแก้อารมณ์ไม่ง่ายใช้เวลาแปบ,บเดียวเดี๋ยวเดียว,เ,ยวเป็นขั้นนั้นขั้นนี้ไปเลย ตอนนี้มาว่าถึงคนที่มีกำลังใจไม่เข้าถึงมโนยิธิมาว่ากันที่ปปิยูุ่ยานผมสอนไม่แล้วว่าพุทธังเมย์คณิมิติตังมะเอาอ,อกทำมังเมคณิมิติตังอ,อุอัมะสังคังเมย์คณิมิติตังอะมะอก,ออกนี่เป็นแบบลัดครบหมดวิชาแปดที่กัตสิสมาทานกันนี่ถ้าทําอันนี้ได้ทําได้หมด เวลาก็ทำเขาทำกันยังไงให้จับภาพพระพุทธรูปหรือว่าจับภาพพระสงฆ์เป็นพระใช้ได้หมดเวลาภาวนาไปเดินไปนั่งอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ก็ตามภาวนาให้มันติดใจให้มันโผล่เข้ามาในใจเสมอถ้าจิตไม่บ้างจากอารมณ์อย่างอื่นคำภาวนานี้มันโผล่เข้ามาเลย แล้วก็จิตนึกถึงภาพพระี่ให้มันเป็นปกตินึกเห็นนะไม่ใช่พระลอยมานี่พวกเราที่ยังติดภาพลอยกันเยอะภาพลอยนี่เขาไม่ใช่นะมันต้องใช้อารมณ์จิตที่เป็นสมาธินึกเห็นภาพพระจะไว้ในอกก็ได้จะไว้ข้างนอกก็ได้แต่ผมเองผมนิยมเอาไว้ในอกหรือว่าในสมอง นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอยู่ในอกหรือยู่ในสมองถามว่ามันทำยากหรือง่ายผมต้องตอบว่ามันไม่ยากถ้าเราแน่ใจที่อย่างถ้าเรามีทธิบาตสีที่อย่างมันไม่มีอะไรยากความเข้มแข็งของจิตต้องคิดว่าคนอื่นนะเขากินข้าวเราก็กินข้าว เขามีมือมือละห้านิ้วเราก็มีมือมือละห้านิ้วเขาฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องเราก็ฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องเขามีกําลังใจได้เราก็มีกําลังใจได้นี่ความท้อแท้มันต้องไม่มีมีวิทยะอยู่ในใจจิตตอารมณ์จะไม่ยอมปล่อยคำภาวนาและภาพพระพุทธรูปและภาพประสงค์ที่เราจับไว้ มีมังสายใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยว่าโอ๋หนอที่เราภาวนานี่ยม่ถูกหรือไม่ถูก,ก,ถกภาพพระที่เรานึกเข้าไว้นี่มันถูกแล้วไม่ถูกเห็นภาพลอยมานี่ต้องใช้ปัญญาสัญญาและปัญญาคู่กันสัญญาคือจําไว้ว่าครูห้ามยึดถือภาพที่ลอยมาเป็นขดัดอยากจะมาก็เชิญมาอยากจะไปก็เชิญไป คำภาวนาว่ายังไงที่เราเริ่มต้นใช้ไว้ใช้อย่างนั้นเป็นโบติไม่ยอมเปลี่ยนเด็กหัดภาพพระพุทธรูปหรือว่าภาพประสงค์ที่เรากําหนดไว้ภายในอกแลอในสมองเราจะไม่ยอมให้ภาพนั้นเคลื่อนจากอารมณ์ของจิตไม่ๆม,มันก็ลําบากนิดหนึ่งไหมมันยากเกี่ยวกับอะไรเอาจริงเอาจังนะ่ไม่มีอะไรจะยาก ไอ้ที่ยากมันเคนไม่จริงสักเตี้ยวอะอยากจะงั้นสักต้วอยากยางงี้ถ้าลงอยากแล้วพังไม่ต้องไปนั่งอยากไม่ต้องไปนั่งนึกมันเอามันเลยจิตปักคิดว่าพระพุทธรูปองนี้แหละเราจะถือเป็นอารมณ์สำหรับนึกนึกถึง่อเวลาภาวนา เดินไปเดินมาไปบิณฑรรบาตท,ทำกิจการงานทำอะไรก็ตามนั่งอยู่คุยอยู่แา่ว่างนิจจิตนึกถึงภาพพระองค์นั้นภาวนาติดึ้นมานี่เป็นวันให้อารมณ์มันติดอย่างนี้จริงๆนี่ทัาว่าบังเอิญภาพพระนั้นเรานั่งเรานึกถึงภาพพระนั่งแต่ภาพพระจยกลายเปลี่ยนเป็นนอนเป็นยืนเป็นเดิน เห็นเราจับภาพพระพุทธภาพพระพุทธจะหายไปกลายเป็นภาพประสง์อารมณ์จิตอย่างนั้นก็ช่างจะเป็นพระสีขาวสีดำสีแดงก็ช่างเราจับภาพพระนันให้เป็นภาพพระก็แล้วกันอิริยาบถท่านจะเปลี่ยนภาพจะกระไยจะเปลี่ยนไปอย่างไงก็ช่างถ้าจับภาพได้อย่างนี้จริงๆได้ทุกเวลาตามที่เราต้องการ อาการอย่างนั้นจะเริ่มเป็นอุปจารสมาธิเมื่อจิตเริ่มเป็นอุปจารสมาธิอารมณ์แห่งทิพย์อยยานมันก็จะเริ่มเกิดถ้าภาพนั้นไม่สดสวยนะเป็นภาพธรรมดาภาพพระพุทธเราที่เคยเห็นก็เป็นภาพพระพุทธรูปบางทีก็เห็นเป็นนั่งบางเป็นนอนบางยาวภาพลอยมานะเอาใจนึกเห็น อย่างนี้เขาเรียกว่าวิปัสสนึกเอาใจนึกเห็นไว้แย่่าไปอวดวิเศษนะว่านั่นเป็นอวดปาทานอปาเธินนะในอวดดีไม่ว่าในอดเลวนี่สิม,นาามันเะยำจำแบบจำแผงเขาว่าให้ดีที่เขาได้มาเนี่ยเขาทำกันยังไงถ้าเราเก่งจริงๆเราไม่ต้องมาฝึกหรอก มันก็ดีมาตั้งแต่ทองแม่แล้วไอ้อที่เขาทำกันได้เนี่ยก็ทำอย่างนี้ถือว่ามันเป็นอุปาทานอย่างนั้นอย่างนี้หหที่ได้ยินเสียงเป็นอุปาทานตาที่เพิ่งใจที่เห็นอารมณ์ได้หลับตาแล้วเห็นภาพได้เป็นอุปาทานมันไม่ใช่อุปาทานคำว่าอุปาทานนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เราคิดไว้ก่อนเราเห็นไว้ก่อน แล้วเวลาที่ทำสมาธิไปไอ้สิ่งเหล่านั้นมันปรากฏขึ้นยังก็เห็นเคยเห็นภาพเทวดาที่เขียนตามผนังบทไม่มีเสือ้อนางฟ้าไม่มีเสือ้อเทวดาไม่มีเสือ้ออารมณ์แวบ,บหนึ่งภาพลอยมาเทวดาไม่มีเสือ้อน,นี่นะตัวปาทานันให้ตัวที่จิตมันยึดอยู่ถ้าอารมณ์เราเป็นสมาธิจริงจริง จิตับภาพพระเป็นปกติแต่บางขณะจิตหายแวบลงไปสิ่งอื่นมันสะดุดขึ้นมาปรากฏในขณะที่จิตเป็นสมาธินั่นเป็นของแท้ไม่เช่ปาปลาทานนะอันนี้พูดกันทึงด้านทิพยคุยานก่อนแต่ว่าหากว่าท่านจะฝึกโมโนมิธิก็ต้องใช้อารมณ์อย่างนี้อารมณ์มันต้องใช้เท่ากัน ทั้งสี่อย่างนี่บอกแล้วสุขาวิปัสสโกตีวิโชชระ,ะปิญโยปฏิสัมพิทาปโตใช้อารมณ์อย่างเดียวกันความเข้มแข็งข,ของจิตเหมือนกันแต่เว้นไว้แต่จยเลือกทางเดินก็เท่านั้นนี่แต่หากว,ว่าภาคของท่านเข้าถึงอารมณ์อุปจารสมาธิตอนนี้อารมณ์เริ่มเป็นทิพจิตเริ่มเป็นทิพ จะเริ่มมีอาการไหวตัวขึ้นมาในด้านลักษณะของที่ปจักรยานเดี๋ยวก่อนผมเขาพูดต่อไปก่อนยังอธิบายแล้วตอนนี้ถ้าต่อไปอาการภาพพระที่เราเห็นมีสภาพห่องสายใจจับได้เป็นปกติคำว่าปกติจะนึกโพณนาขึ้นมาเมื่อไรนึกถึงเห็นภาพพระทันทีไม่เสียเวลาไม่แต่หนึ่งวินาที นี่จิตต้องคล่องอย่างนี้ที่ตามมิสุทิมรัคท่านว่าจิตต้องเป็นนวสีนวสีก็คือการคล่องถ้าการคล่องอย่างนี้เกิดขึ้นอารมณ์แห่งทิพยุอยูอยานสามารถใช้ได้แล้วเริ่มใช้ได้แต่ว่ายังไม่ดีวิธีใช้ทำนยังไง วันนี้วันนี้ผมจะพูดถึงอาการแห่งทิพอยู่ขยานที่มันเกิดขึ้นอันดับต้นเวลามันเหลือนาทีเดียวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ก่อนคือว่าเวลาเรานอนภาวนาไปเวลาภาวนานอนภาวนาจับภาพพระเลยไปพอใกล้จะหลับมันเครื่องหลับเครื่องตื่นรือว่าตื่นขึ้นมาเครื่องหลับเครื่องตื่นไม่เต็มที่ มันจะเกิดนิมิตแวบ,บหนึ่งขึ้นปรากฏนิมิตนั่นจะเป็นนิมิตอะไรก็ตามจิตมันจะบอกเลยว่านิมิตอันนี้จะเป็นภาวะอันนั้นเกิดขึ้นมันจะมีอะไรเกิดขึ้นใจเราต้องเชื่อจุดนี้ทันทีอย่าไปคิดตอนหลังไม่ได้และจุดนั้นมันจะตรงอระไรสำหรับวันนี้เวลาที่จะพูดหมดแล้วนี่ ก็ขอท่านหลายโปรโดตั้งใจสมาทานพระกรรมฐานขอโทษตั้งใจพิจารณาและภาวนาตามอธัธยาศัยทั้งนี้พ่อไรพูว่าเวลามันหมดวันพรุ่งนี้พูดต่อกันใหม่